ที่สี่สิบแปด หึ วันนี้มีอักษรด้วย อี มู อี อี ฮะ แย่งคืน อี โอ้โห เจ้ายังกล้าชักสีหน้าใส่ข้าเหรอ ห่วงผ้าพันแผลขาดขาดนี่มากนักเหรอ งั้นข้ายิ่งอยากแย่ง กอด หึ เจ้านาย ท่านโตแค่ไหนแล้ว ยังจะทะเลาะกับเจ้าตัวเล็กอีก หึ ข้าโตแค่ไหนแล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้า ยังไงก็โตกว่าเจ้าก็แล้วกัน อ๋อ อันนี้ก็ไม่แน่หรอกนะครับ พูดถึงความโต ข้าไม่เคยแพ้ใคร เจ้า เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรอีกแล้ว ทำไมรู้สึกว่าออสตินกำลังหลอกล่อข้าอยู่นะ ไม่มีอะไร ข้างหน้าเจ้านายก็เข้าใจเอง จะว่าไป การที่มี่น้อยตกหน้าผาครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะมีความลับเล็กๆของตัวเองเสียแล้ว หืม เจ้าตัวเล็กมีความลับอะไรกัน ข้าจะ หืม จริงสิ ออสติน ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าเลย เมื่อตะกี้เจ้าจงใจใช่ไหม เจ้านายพูดถึงอะไรครับ ข้าไม่ค่อยเข้าใจ ยังจะยิ้มอีก ก็ตะกี้ที่ข้าพูดว่าจะขี่เจ้า แต่ขี่ของเจ้าดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนกับขี่ของข้า ไม่เหมือนตรงไหน ก็ขี่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ข้าจงรักภักดีต่อเจ้านายเสมอมา พยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อตอบสนองความต้องการของเจ้านายทุกด้าน ใครใครกัน ใครอยากให้เจ้าตอบแทน เอ้ย ตอบสมอง เอ้ย ใครกัน ใครอยากให้เจ้าตอบสนอง ออสติน ข้าขอเตือนไว้เลย ข้าเป็นเจ้าแวมไพร์ เจ้าชายแวมไพร์ ข้าคืออาเซริว เจ้าหยุดเล่นเกมหยินหยางตีสองหน้ากับข้านะ ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ข้าเชื่อฟังเจ้านายมาโดยตลอด ไม่ว่าจะให้เป็นหยินหรือว่าหยาง ก็ได้หมด แค่เจ้านายบอกมาคำเดียว อ้า เจ้ายังจะมา โกรธ โกรธ อี้ แย่แล้ว ลืมไปเลยว่ามี่น้อยยังอยู่ตรงนี้ หมดกัน ความยิ่งใหญ่ของเจ้าชายแวมไพร์ถูกออสตินทำลายสิ้นแล้ว ฮ่า